สวัสดีครับพี่น้องครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐแล้วครับพี่น้องนี่มาแล้วหลังจากที่เราหยุด3 วันนะครับผม กำลังเคลียร์ blocking นะครับ ทีมงานแดนเซอร์เราเคลียร์ blocking ทุกเพลงเลยนะครับ อ๋อหนาวแฮงพี่น้องลมพัดบักอย่างคัก ลมพัดคักพัดแน่พี่น้องเอ้ยหนาวซั่น อยู่ทางบ้านพี่น้องหนาวบ่น้อครับผมมีหม้องใดพอได้หนาวแหน่ อันหนาวบ่ว่าเลยครับมันลมนี่ล่ะอัน เต็นท์แฮ่งแต่ร้างอยู่ผมก็เลย เต็นท์แต่ร้าง ขาเสีย แต่ว่าก็ใกล้แล้วนะครับผม สั่งมาใหม่แล้วเต็นท์ก็ ไปกรุงเทพนี่แหละครับ ไปกรุงเทพนี่ก็สิได้ใช้เต็นท์ใหม่แล้ว28น่าจะ28 27 28เนี่ย ไปเอาเต็นท์มาใส่ใหม่ ซื้อเต็นท์น้อยลงกว่าเก่าครับผม เพราะว่า ไอ้โจ๊กเกอร์กับพี่แม็กเพิ่นแยกเต็นท์แล้วนะครับ พอดีเลยบัดนี้สงสัยเต็นท์ที่จริงก็ซื้อมาก่อนเต็นท์จะร้างแล้วนะครับ แต่ว่าเต็นท์นี่ น่าจะงอน เต็นท์น่าจะเครียดให้ว่าบ่อยู่แล้ว ร้างคักกว่าเก่า นอนตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าพี่น้องเอ้ยหัวหยองเบิดโอ้ย เมื่อคืน <coughs> ก็ไปเบิ่งอ้ายเพิ่น mix เสียงพี่น้องการ์ดเต็มว่างั้นครับผม การ์ดโทรศัพท์เต็มอันกล้องมันตัดไป ว่าสิว่าให้ฟังอันเมื่อคืนไป เบิ่งอ้ายเพิ่น mix เสียงให้นะครับผมสิไปอัด cover ไว้นะครับ ให้เพิ่น mix เสียงก็ แล้วไปแล้วเพลงหนึ่งครับผมแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเพลงนั้น พอดีทีมกล้องเพิ่นมีงาน ทีมกล้องมีงานก็เลย บ่มีเวลาถ่ายให้นะครับผมอาจจะได้ถ่ายพู้นล่ะ26 ธันวานะครับผมเพราะว่าเล่นอยู่กาชาดศรีสะเกษ บ่ซั้นก็ <coughs> ถ่ายโทรศัพท์ครับเพลงหนึ่งผมก็ถ่ายโทรศัพท์ไว้อยู่เพลง ผมถ่ายเอาใส่โทรศัพท์ถ่ายไว้อยู่ครับ ก็ใกล้สิแล้วแล้วเหลือแต่เสียงมาก็ปล่อยได้เลยครับ โอ้ยฝากพี่น้องแหน่เด้อครับ เดี๋ยวเราก็ เคลียร์ blocking แล้วก็ แต่งหน้าแต่งตาครับผมนี่ โอเคเลยครับ